สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พามายางจ้ะ ของลดราคาจ้ะพี่น้องอยู่ H&M เนาะพี่น้องเนาะ นี่แต่เสื้อผ้าตัวสวยๆพี่น้อง แต่บ่รู้มันบ่มีไซส์น้อยจ้ะ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆอุ้ยเสื้อตัวนี้สวย มีแต่ไซส์ใหญ่ๆพี่น้อง สีขาวนี้ก็สวยค่ะ บอดี้สูท บอดี้สูทนี่ก็สวยนะพี่น้อง จักสิได้หยังพี่น้องเอ้ย สีนั้นก็สวย แต่มันตัวใหญ่พี่น้องใส่ไม่ได้ นี่ก็สวย 40 คูณ ชุดสีนี้สวยจังเลยพี่น้อง น้อยสีนี้สวยบ่ ถ้ามีสีขาวจะเอาอยู่ เนาะ เป็นขาสั้นจ้ะ สวยพี่น้อง แต่ไม่มีสีขาว หาสีขาวจ้ะพี่น้อง มันมีแต่ มันไม่ถูกใจเราอ่ะ เนี่ยถ้ามากับมาขาวๆแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง สวยดี มันใส่บ่ได้พี่น้อง มันมีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง มันมีแต่ตัวใหญ่ๆมันใส่ไม่ได้ ถ้าเป็น เสื้อขาวแบบนี้นะสวยอยู่ เนี่ยค่ะน้องชอบ มักเสื้อยืดจ้ะ ดอกไม้นี่ก็สวย เสื้อยืดมันใส่ยังกับกันสวยนะพี่น้องเนาะ นี่ก็สวยจ้ะพี่น้อง มาเลือกซอยเนี่ยจ้ะพี่น้อง โอ้ย นี่ไม่ใช่ บอดี้สูทลายจ้ะพี่น้อง กระโปรงตัวนี้สวย สูทแบบนี้ก็สวยจะสีดำ แต่มันเป็นดำแบบนี้นะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ ตัวนี้ก็สวย เนี่ย เสื้อตัวนี้ก็สวย บ่มีหยังจ้ะพี่น้อง แค่นี้แหละจ้ะ มาซื้อเสี้อผ้าลดราคาก็เลยเอานี่มาฝาก ไปแล้วจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย